มาแล้วครับพี่เพจเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองมาพร้อมกับชุด กาพ่นสีนะพี่นะ ตัวนี้ใช้กับปั๊มลมโดยเฉพาะครับผม ทั้งกาบนกาล่างพร้อมสายลมนะพี่นะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 950 บาท ราคานี้รวมส่งเก็บปลายทางไม่มีการบวกเพิ่มนะพี่นะ ก่อนจะแนะนำสินค้าบอกลูกค้าทุกท่านครับผมเพจเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองเราเก็บปลายทางอย่างเดียวนะพี่นะ สินค้าถึงมือพี่ค่อยจ่ายเงินถ้ามีใครบอกให้โอนเงินมาก่อนจะลดราคาให้พี่อย่าโอนอย่างเด็ดขาดนั่นคือมิจฉาชีพแอบอ้างครับผม เครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองเก็บปลายทางอย่างเดียวพี่ นี้เป็นชุดกาบนกาล่างใช้กับปั๊มลมนะพี่นะ ตัวนี้จะเป็นกาล่างนะพี่นะ นี่เป็นกาล่าง อันนี้เป็นกาบนนะพี่นะ ยี่ห้อ New polish พี่ พร้อมกับสายลมยาวอยู่ที่ 15 เมตรนะพี่นะ อันนี้ เป็นแปรงทำความสะอาดพี่นะ เป็นชุดอุปกรณ์ของกาบนและกาล่างเรามีให้ครบเลยพี่ ทั้งหมดนี้ 950 บาทพี่ ราคานี้รวมส่งเก็บปลายทางไม่มีการบวกเพิ่มพี่ ลูกค้าท่านไหนสนใจแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรพี่ อันนี้เป็นกาบนนะพี่นะพี่สังเกตดูพี่ อันนี้คือกาบนครับผม สุดยอดมากพี่ โอเคครับ สวัสดีครับ